ครับวันนี้ก็สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับ IceZE Fishing ของเราเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็มาตกปลาสลิดนะครับ วันนี้ผมก็จะมา ตอบคำถาม นานาหลายๆท่านนะครับที่ถามเข้ามาว่า ผมใช้อุปกรณ์อะไรบ้างเหยื่ออะไรนะครับ สำหรับวันนี้นะครับที่พกมาก็จะเป็นหลิวคัน3.60 เมตรนะครับก็ หาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปนะครับ สายนะครับสายที่ใช้นะครับ สายที่ใช้นะครับจะเป็นสาย 12 ปอนด์นะครับ12 ปอนด์ นะครับรวมสายหน้านะครับ ก็ จะมี ลูกหมุนนะครับ stopper แล้วก็ทุ่นนะครับตอนนี้ทุ่นของผมนะดัดแปลงมาจาก สมัยที่ตกกุ้งนะครับเปิดบ่อกุ้งเนาะ ก็มันก็เบาดีนะครับ ส่วนเหยื่อนะครับก็จะเป็นตัวนี้จะเป็น แคบหมูนะครับ ก็เกี่ยวตัวเบ็ดนะครับตัวเบ็ดจะเป็นเบอร์ 1นะครับ อย่างที่ทุกท่านเห็นนี้นะครับเห็นไหม นะครับเวลาเกี่ยวก็จะเกี่ยวเข้าไปแบบนี้นะครับ นะครับ อันนี้ก็มาอยู่หมาย ธรรมชาติ นะครับ หนองช้างใหญ่ นะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ตัวไหมนะครับก็ อากาศมันเปลี่ยนมา เป็นอาทิตย์ช่วงนี้ฝนตกชุกนะครับ ผมกลัวว่าปลาสลิดมันจะขึ้นไป ไข่ นะครับตรงหมายเราก็จะไม่ค่อยมีปลา ครับช่วงนี้ก็จะตามหาตัวปลาสลิดยากหน่อยนะครับ ก็ขอบคุณนะที่ถามกันเข้ามานะครับ ผมก็มาตอบคำถามให้ในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะ ทำคลิปที่เป็นรายละเอียดงานตกปลาสลิดเนี่ยให้อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ที่เราเห็นนะครับปลามันก็ขึ้นนะครับแต่มันจะ ยังไม่เข้าเหยื่อ นะครับ ก็เดี๋ยว เราก็จะตกไปเรื่อยๆนะครับวันนี้มีประมาณ2 ชั่วโมง นะครับ ถ้ามันได้ตัวยังไงเดี๋ยว ผมจะ ลงผลงานให้ดูนะครับ นะครับนี่ก็จะเป็นสภาพไม้ที่เราอยู่นะครับ ตอนนี้ นะครับ ก็จะเห็นว่ามีปลาขึ้น ปลาปลายนะครับ ก็สภาพอากาศวันนี้ผมไม่รับปากว่าจะได้ตัวไหมเนาะ ดูจากอากาศแล้วมัน เหมือนจะแดดแต่ก็ไม่แดดเหมือนจะฝนแต่ก็ไม่ฝนนะครับ ผมกลัวว่าปลามันจะขึ้นไป ตามลำคลอง นะครับ นี่ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับ ว่ามันจะมี ปลามาให้เรา ชม ให้ FC ได้ชมผลงานของผมไหมวันนี้นะครับ ตอนนี้ลงเป็ดไปแล้วประมาณ5นาทีแต่ปลายังไม่ขึ้นกินเหยื่อเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็มารอดูกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง โอ้โห ใสสวยเลยนะครับตัวนั้น นะครับ FC ตอนนี้เราก็ ลงไปแล้วชั่วโมงหนึ่งนะครับ <laughs> เป็นที่น่าเสียดายนะครับ วันนี้เราเปิดไม้ใหม่ด้วยเนาะ ได้ปลา หมอมา1ตัว นะครับ หลังจากลงไปแล้ว1ชั่วโมงนะครับ ตกปลาสลิดนะครับ อย่างที่บอกครับ ไม่ยาก แต่ก็ไม่ง่าย นะครับ ขนาดปลาขึ้นขนาดนี้นะครับ ยัง ไม่สนใจที่จะมา ซัดเหยื่อเราเลย นะครับ อันนี้ที่ขึ้นอยู่ที่เจ้าเห็นนี่ก็เป็นปลากระดีกับ ปลาหมอนะครับ อันนี้คือหมายธรรมชาติเลยนะครับ ไม่ใช่หมาย อ่อยไม่ใช่หมายอะไรมาเปิดหมายใหม่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้พี่โต้บนฟิชชิ่งขับแล้วก็ตามมาแล้วนะครับ ก็ เราดูอีกสักพักครับ ถ้าไม่ ยังไงก็เดี๋ยว เปลี่ยนเข้าไม้เดิม เผื่อมีผลงานฝาก FC ฝากนานานักตกปลาทุกท่านวันนี้นะครับ ปลาก็ขึ้นข้างทุ่นผมเลยนะครับ ทุ่นผมสีเขียวๆตรงยอดหญ้านะครับ เห็นไหมครับ เราจะซูมให้ดูนะครับ ทุ่นผมสีเขียวๆตรงนั้นนะฮะโอ้ นะครับ หรือว่าวันนี้ปลาอายกล้องเนาะ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ปลา กระดีนะครับ ภาษาไทยเรียกปลากระดี บ้านผมเรียกปลากิเดือดนะครับ ก็พยายามอยากจะมีผลงานฝากนานา FC ทุกท่านนะครับ แต่บางที อย่างที่บอกนะครับ การออกหมายตกปลาธรรมชาติไม่ใช่ว่าไปแล้วจะได้ทุกรอบ จะได้ทุกครั้ง นะครับ มันขึ้นอยู่กับ ปัจจัยหลายอย่าง 1 เหยื่อ 2 สภาพอากาศนะครับ สภาพหมาย วันปลากินวันปลาไม่กิน เราแทบจะกำหนดอะไรไม่ได้เลยนะครับ เพราะมันคือธรรมชาติ นั่นคือ เสน่ห์ของการตกปลานะครับ หลายคนถามว่าทำไมผมถึงชอบตกปลา มันมีเสน่ห์ในตัวมันนะครับ การที่เราได้ออกหมาย สัมผัสธรรมชาตินะครับ อยู่ท่ามกลาง ป่าไม้นะครับ ใบหญ้ายอดหญ้า นะครับ ก็อีกสักประมาณ 2 เดือนถึง 3 เดือนนะครับ ก็จะกลับไปตีปลาช่อนปลากระสูบนะครับ ก็จะมีคลิป ทำคลิปทำผลงานให้น้าๆได้ชมกันเหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้ก็ ชมคลิปปลาสลิดไปก่อนเนาะ